คลิปนี้อิงพาทุกคนมาต่อขนตากับแชมป์ระดับโลกที่อุบลกันค่ะ
การัน
ตีด้วยรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งที่ญี่ปุ่นเลยนะ แล้วก็มีรางวัลอื่นๆเต็มร้านเลยนี้อิงก็เลยวางใจให้อาจารย์แก้มบุ๋มเป็นคนทำให้ค่ะ
คะ แบบ
แล้วราคาไม่แพงเกินเอื้อมเลยนะทุกคนเลือกได้เลยค่ะว่าอยากทำอะไรบ้างอิงขอมาต่อขนตาเป็นเบอร์นี้เลยนะคนขนตาสั้นแบบอิงก็อยากต่อให้มันยาวๆจึงก่อนจะต่อขนตาก็ต้องทำความสะอาดให้ดีเลย
ค่ะ คะ วันนี้ คะ จึ้ง
อยากจะบอกว่าอาจารย์ทำให้ละเอียดมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ต่อเป็น layer layer เลยระหว่างที่ทำอิงเผลอหลับด้วยอาจารย์มือเบามากๆเลยทำเสร็จแล้วเป็นไงบ้างคะสวยไหมที่อิงชอบหรือเปล่าจะออกจากร้านอิงก็ขอให้อาจารย์กันคิ้วให้นะคะ
ในเลย ค่ะ ชอบแบบ ก่อน
เพราะว่าคิ้วอิงรกมากๆเลยทั้งทีก็ต้องเอาให้สวยทั้งขนตาทั้งขนคิ้ว
ทำ
นี่แค่กันคิ้วนะคะ อาจารย์ทำให้ละเอียดมากๆเลยตามโครงหน้าเลยค่ะแล้วที่แข่งมาหลายเวที
วัด สม ทุกคน
พอจะเห็นเขาโครงคิ้วสวยๆของอิงหรือยังระหว่างที่รอกันคิ้วอิงก็ขออวดขนตาด้วยค่ะ
ในระ
สวยมาก
นี่
เสร็จทุกอย่างแล้วอยากจะบอกว่าชอบมากๆเลยค่ะ หน้าเต็มมากเลยดีๆขนาดนี้อิงอยากให้ทุกคนมาเลยค่ะ DKbrowArt เลยทั้งสักคิ้วสักปากต่อขนตาก็สวยจึ้ง
ร้าน ที่ร้าน มีทั้ง แล้วอาจารย์แก้มบุ๋มก็รับสอนสักคิ้วด้วยค่ะ
ถ้าใครอยากมาทำตามอิงมาได้ที่ตรงข้ามกองบินยี่สิบเอ็ดเลยนะคะ ห้ามเข้าผิดร้านนะ